ได้เหรอ
นึกว่าผมว่านึกว่าโอโซไอ้นึกว่าสาธารณสุข โอปปสเลยตรวจได้ แต่วันนี้มีสิทธิ์ผีมีสิทธิ์ตรวจได้นะ
ครับ
ไปตรวจครับถ้ามีสิทธิ์ตรวจได้ เพราะเมื่อท้ายว่าเป็นหลักฐานเหมือนกัน ว่าผีมีสิทธิ์ตรวจได้
อ๋อมันต้องถ่ายไหมนะ
ไม่ได้ผมต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานตัวเองไง
แต่ทำไมสั้น เดี๋ยวผม
น้องน้ำ ตรวจเดียวครับ
บัตรนั้นไหมคะ
ครับ
บัตรประชาชนพาไหมคะ
มีครับ
ได้ค่ะ เข้าไปเลี้ยวเลยเลี้ยวข้างนี้เลย
ไปเรียนได้ปะ
เหยียบตรงไหนครับ มาเลก็ได้
ตรงนี้ปะ เอา ไม่เล่น
มีกง
ตรงข้างนี่นะ เอาวิเดียว เล่นไหมตรง
ไม่เล่นผม
กินน้ำท่อมไหม
ผมมันเคี้ยว
เดี๋ยวจะไปไหนอันนี้
ผมมาแต่บ้านลูกอะบ้านเมียผมอยู่นี่อยู่กิเลสนี่
อ๋อ เฮ้ยมือสั้นจัง
ไม่ผมไม่ชอบผมไม่ได้เล่นถึงผมวิบมัน ถึง
โอ้มันโคตรมา
มาข้อตัวเดียวผมมัน
7 วันนั้นตรายมันนั่นเข้า
ลาผมก็ไม่กิน ถึงมาข้อผมตัวเดียว ถึงผมคนไม่เล่นนี่ มันละเมิดติตีนี่ จริงอ่ะนี่
ตัวนี้ก่อน
เออเห็นเมื่อกี้ถามมากันเนี่ยแต่ว่าไอ้เวนั้นกลายเป็นว่าไอ้ทางอบตมันจัดมาให้ไงไม่ไงนำตัวเอง
จ้า อยู่บนโต๊ะเครื่องไหม แต่ไม่เตยเดี๋ยวไม่เตย
นี่จะไปไหนคะ
ไปบ้านครับ
กลับบ้านนะ
ดีมาลูกผมเลิกกับเมียถึงลูกอยู่กับเมีย
อ๋อแต่ว่าบ้านเออมาจากไหนอะคะบ้านอยู่ไหนอะ
นั่นนะครับ
บ้านอยู่หมู่10ใช่ไหม
ครับ
อืม ค่ะนะปกตินะ ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
บอกเลยผมไม่เล่น
ค่ะ
บอกเลยมันผมไม่เล่นผมไม่เล่น หน้าบ่โตลำพี่